เช้านี้ที่ตลาดบ้านหัวนา ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลจ้า มาเด้อจ้า อาหารพื้นบ้าน
เป็นน้ำจิ้มบ่
อาหารป่า อาหารบ้าน อาหารทะเล มีหมดจ้า
ก็ร้อยหกสิบเนาะ
เออแต่เนี่ยมันคือก็มัน
เนาะ
หลายกว่าสองโล
อืมแต่ว่าผักหวานตัวมัดกับตัวนี้ตัวใดจานจักบาทผักหวานน่ะห้าสิบจานละห้าสิบพอกัน
อันบ่มีตัวสดจากเนี่ยแล้วเหลือแต่ตัวบีบไว้
ไข่มดแดงเพิ่นบ่ได้พรมน้ำ
ปลาซาบาจ้า
เกียดสั่งเนาะเพื่อนสิย่างลงมาใหม่เด้
โอ้ไปสองอัน
ป๊าดเสือเป็นสลักตัวสำเร็จแล้วนี่บ่จังบ่ได้ฆ่า
โลหนึ่งเขาเจ้าสมโลยังที่ไปซื้อมากันนะ
เออสองสองโลสองโลแห้งหลายเนาะ
แล้วตัวเก่าอื่นโลหนึ่งมันบ่เบาเบิ่ง
ก็ไม่ใหญ่นะ
โอเคบ๊ายบาย
เสียเวลาเอากุ้งไปป่นป่นก็แซ่บว่าซั่น
ปนได้ตัวตัวแนวอื่นนะปน
เออ
แต่กุ้งกุ้งฝอยก็ยังปน
เออกุ้งฝอยเขาตำแม่นอยู่ตัวนั้นมันสดกว่าเนาะเนาะนางเนาะสดกว่าน่ะเนาะลอยสงกรานต์เขาเจ้า
จะมีใบเศร้าบ่
บ่มีค่ะ
เอาไปเศร้า
เอาไปอ่ามีใบหนึ่งพอดีมดแดงเจ้าจักบาท
มดแดง มาอร่อยหนึ่ง
หาสิบ
ได้ไหนก่อน
อันหา
ได้
หยิบมาเลย
มาลาปลาอีละ ลาปลากูละแซ่บสุดยอดหมด
เอาถุงไม่ใส่ให้ไหม
ว่ามันคือว่าขาด
โอ้ยประเทศหลาย
ที่เห็นจากไหนแล้ว
ประเทศหลายแม่ ประเทศ พวกนี้ประมาณหกร้อย
ว่าให้ได้นี่ขายของเรา
เอาน้ำกัน